สวัสดีค่ะวันนี้เรามีข่าวดีๆเช่นเคยนะคะกับเรื่องทีมโคศกถแถลงชัดไขทุกประเด็นร้อนวันนี้ท่านโคศกจะถแถลงข่าวเรื่องอะไรบ้างมาติดตามรับชมกันได้เลยก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตามรับฝากกดไลค์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลต้อนต่อไปนะคะ การแจ้งให้เคลียร์กับทีมโฆศกรัฐบาลวันนี้ดิฉันรัชดาธนาดีเรกรองโฆศกรัฐบาลทำหน้าที่พูดดำเนินรายการแต่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเพราะว่าเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้<ม>เป็นเรื่องที่คึกโครมกันช่วงสองวันที่ผ่านมาเป็นข่าวดีทั้งของคนไทยแล้วก็พี่น้องชาวซาอุดิอาระเบียสืบเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีไปเยือนประเทศซาอุอย่างเป็นทางการตามคําเชิญของท่านมากุฎราชกุมารเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาอมานบินอับดุลอาซิส ุดังนั้นรายการของเราก็จะต้องมีแขกรับเชิญค่ะซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ร่วมเดินทางไปกับคณะของท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ดิฉันได้เชิญพี่นัทนะคะนัทรียาทวีวงศ์ที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการค่ะ,สว,ส,คะสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะได้เจอกันสักทีนะคะค่ะที่ได้เจอกันนี่เพราะว่าเรามีประวัติศาสตร์หน้าใหม่แล้วสําหรับพี่น้องคนไทยและ ชาวซาอุทั้งหลายที่รอคอยกันมากว่า30ปีเดี๋ยวให้ท่านอารองการลองมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงมีวันนี้สักราชหน้าใหม่ของประเทศไทยและซาอุดีอาระเบียครั้งนี้เป็นการฟื้นความสัมพันธ์นะคะที่ห่างหายหรือที่เราพูดในทางการทูตว่าอยู่ในระดับไม่ปกติในช่วงเวลา30กว่าปีที่ผ่านมา ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวซาอุดิอาระเบียในช่วงปี2 5 3 0ถึง2,533แต่จากนี้ไปค่ะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศแต่เรื่องดีๆเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะเป็นความตั้งใจของรัฐบาลคนเอกประยุทธจันโอชาที่ต้องการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็พี่นัทคะอยากจะต้องเรียนให้ทราบว่าท่านนายกได้ ไปพบปะพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศบาเรนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียในที่ประชุมกอบความร่วมมือเอเซีย <AC D S 2> หรือว่า A c ซดีในช่วงปี2559และทางท่านนายกของบาเรนเองก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอยากให้ไทยและซาอุดได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะคจากนั้นมาเนี่ยท่านนายกก็ได พบกับมกุฎราชกุมารอีกครั้งหนึ่งนะคะในฐานะที่มกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดนี้ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีของซาอุดีอาระเบียในที่ประชุม g 20ค่ะในปี2562ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องความสัมพันธ์นี้และหลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีดอนรองนายกนะคะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสารต่อในเรื่องนี้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียจากนั้นก็ ดำเนินการเรื่อยมาพูดคุยกัน,นจนมาถึงวันนี้วันที่ทั้งสองประเทศได้ตกลงกันว่าเราจะขับเคลื่อนสิ่งดีๆนะคะของทั้งสองประเทศเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก็ประโยชน์ของคนทั้งสองประเทศค่ะใช่ค่ะในฐานะที่ตัวเองเนี่ยได้ไปก่อนที่ท่านนายกจะไปเยือนเนี่ยเราได้เป็นคณะล่วงหน้าไปดูว่าเขาเตรียมการต้อนรับนายกของเรายัางไงบ้างเลยก็เลยมีอยากมีเก็ดเล็กเกดน้อยที่จะมาเล่าให้ฟัง สถานที่ที่ท่านนายกไปที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะจะมีหลักๆสามที่ mm hmm. ก็คือ mm hmm. หนึ่งที่สนามบิน mm hmm. เขาเรียกว่า Royal Terminal mm hmm. ที่นั่นน่ะไม่ต้องพูดถึงเลยสวยอลังการ mm hmm. เขาก็ท่านก็จัดรับนายกโดยใช้เอ mm ่อทอร์มิที่ปูพรมสีม่วงที่เป็นที่กำลังฮอตในโซเชียลทั้งหลายว่าทำไมถึงเป็นสีม่วงปูตั้งแต่สนามบินมาเลยดังภาพที่ท่าน ทั้งหลายได้เห็นนะน,นะคะเราก็เลยด้งสอบถามทางเจ้าหน้าที่ทางซาอุเนี่ยว่าทําไมถึงเป็นสีม่วงแล้วทําไมมันดูใหม่ๆเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเป็นสีแดงเพิ่งจะาเปลี่ยนมาเป็นสีม่วงเจ้าชายมงกุฎราชกุมารเนี่ยท่านท่านก็เห็นว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ออดอกไม้กลางทะเลทรายดอกสีม่วงเนี่ยกำลังผลิบานเพราะว่ามันมีฝนเบาๆแล้วก็เป็นช่วงอากาศเย็นแล้วท่านก็เป็นสีที่ท่านโปรดท่านก็เลย เปลี่ยนพรมทั้งหมดจากสีแดงเนี่ยมาเป็นสีม่วงทั้งที่ทิ้งสนามบินที่อระยะอยคอร์ดจุดที่ท่านนายกไปไปเข้าเฝ้านะคะแล้วก็รวมถึงที่อื่นๆที่ท่านนายกจะไปเยือนก็เป็นที่มาว่าทําไมถึงเป็นพรมสีม่วงซึ่งท่านนายกเราเองเนี่ยค่ะ ก็ทกําการบ้านมาดีนะคะท่านก็ทางคณะก็สวมเนคไทสีม่วงซึ่งเป็นที่ชื่นชมของทางซาอุมากๆเลยท่านทุกคนปราบปืม้มแล้วก็อย่าบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาหรือไฮเลเวลระดับสูงเขาเนี่ยมีความน nice, มีความที่แบบทัศนคติที่ดีกับคนไทยมากทุกอย่างที่เราขอเขาผ่อนปลนเขายินยอมเขาให้อย่างดีเลยเรียกว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์เพื่อให้การเยือนครั้งนี้มันบรรลุเป้าหมาย นายกมาถึงที่รอยัลทอมินเนี่ยรัฐมนตรีเกียรติยศ<ช>เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะคะมาเป็นรัฐมนตรีเกียรติยศแล้วก็มีผู้ว่าการเมืองริยาตเนี่ยซึ่งเป็นเชื้อสายราชวงศ์เนี่ยมาให้การต้อนรับก่อนที่ท่านนายกจะไปที่เขาเรียกว่า State Guest House หรือว่าเรือนรับรองของรัฐบาลเนี่ยค่ะท่านก็ไปพักอริยบทอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะเดินทางไปที่ รอยัลคอร์ดรอยัลคอร์ดเนี่ยที่พี่ไปดูเนี่ยมันก็เหมือนเขาเรียกว่าทองพลงในนั้นไม่ใช่ที่พักของกษัตริย์หรือมกุฎราชกุมารนะคะเป็นที่ทํางานเป็นที่พบปะซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยเราไปตอนที่พี่ไปดูล่วงหน้าเนี่ยเขากาลังจัดเตรียมพิธีต้อนรับหน้าคานซึ่งแบบเรียกว่าอยากจะจํามาใช้เลย,ย่คือเรื่องการถ่ายทอดภาพอะไรเงรี้ยไม่ต้องกลัวเลย กล้องนี่แบบ 4- ี่หตัวใช้เครนหมดเลยแล้วก็มีการปรูพรมนี่ใหม่แบบใหม่กลิบแล้วก็มีการซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมเพลงชาคือเขาไม่อยากให้มีการที่ว่าพลาดแม้แต่จุดเดียวอะค่ะมีการซ้อมเป็นคนมีการบรรเลงเพลงชาติไทยถึงหลายครั้งแล้วจะบอกว่าเรายืนฟังตรงนั้นนะที่เขาบรรเลงเพลงชาติไทยอะขนาดตอนซ้อมนะมันซึ้งมากาบรรเลงได้เพาะแล้วก็แบบเพาะมากๆเลยแบบแบบคนไทยเองฟังเราก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเพลงที่แบบ เขาตั้งใจบรรเลงให้เราฟังจากนั้นเราก็ไปเข้าไปดูข้างในในตัวอาคารรอยัลคอร์ดเนี่ยนะคะว่าห้อง h โฮดิ้งรู m ห้องพักรอจะอยู่ตรงไหนซึ่งแต่ละห้องวันนั้นพี่เดินในในตัวอาคารก็หลายพันเก้าอยู่เหมือนกันก็คือทุกที่อลาัางการแล้วเขาก็ได้รับคำสั่งมาว่าให้จัดทุกอย่างอย่างดีที่สุดเหมือนที่เราได้เห็นในในในภาพเนี่ยนะคะจะเป็นการ การต้อนรับที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะใช่<ม>การหาลือท่านก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีให้เกียรติคนไทยอ่ะให้เกียรติท่านนายกรัมตมรีให้เกียรติคณะมีการแนะนําที่ท่านนายกเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งคือมีคนบอกว่าท่านนายกไหวทําทไมบอกเออท่าน,นต้องการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยเพราะช่วงเนี้จะเป็นช่วงโควิดจะเช็คแฮนด์ก็ทําไม่ได้ทางเขาก็บอกว่าเออมโนเช็คแฮนด์ท่านนายกก็เลยบอกว่างั้นท่านไหว้ซึ่งทางนู้นเขาแบบโอเคเลยแบบ ส่วนเขาก็จะใช้วิธีเอามือทาบอ,อกก็เลยเป็นข้อตกลงกันว่าเราจะใช้วิธีการทางไทยก็คือการไหว้ทางเขาก็จะใช้ท่าพิธีมือทาบอ,อกก็เลยเป็นที่มาว่าทําไมนายกถึงตั้งแต่สนามบินตั้งแต่ลงลมามาทำไมมีถึงไหว้ก็ท่านนายกเป็นตัวแทนคนไทยวัฒนธรรมไทยท่านก็นำไปเผยแพร่ด้วยค่ะและภาพที่เราเห็นขณะที่ท่านนายกได้มีปฏิสันา์กับมกุฎราชกุมารแล้วเห็นธงไทยตั้งคู่กับธงของซาอุดีอาระเบียเนี้ย คาดไม่ถึงนะคะจากคนลวแบบเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ30ปีมาแล้วความสัมพันธ์มันก็ลดลงจนทําให้หลายเรื่องเนี่ยเสียโอกาสไปแต่ว่ามาวันนี้ธงของทั้งสองประเทศเนี่ยได้ตั้งอยู่คู่กันและธงไทยก็ได้โบกสบัดในกรุงริยาดด้วยอันนี้เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เห็นพี่นัทเล่าว่าคนไทยที่ทํางานอยู่ที่นั่นเขาก็น้ําตาไหลเหมือนกันใช่เจอคุณป้าคนหนึ่งดูแลเรื่องอาหารทํางานเกี่ยวกับอาหาร เขาก็บอกเขาอยู่มา20กว่าปีแล้วเดี <more> <studying to> <ury> his ๋ยวปีหน้าก็จะกลับรอคอยวันนี้มาตลอด20ปีวันที่จะได้เห็นธงไทยโบกสะบัดจะได้เห็นไทยกับซาอุดเนี่ยกลับมาเป็นพันธมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขาเนี่ยเขาบอกเขาน้ําตาไหลเลยพอรู้ว่านายกจะมาแล้วเขาบอกว่าคนซาอุดก็เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรนะคะคนซาอุดเนี่ยชอบประเทศไทยอยากจะมาประเทศไทยเหมือนที่เขาบอกว่าเนี่ยจะที่ท่านรองการเดี๋ยวก็คงจะพูดถึงว่าเราจะมีเขา เตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวชาวซาอุดได้เลยค่ะบอกได้เลยใช่ค่ะเพราะว่าจากการไปเยือนครั้งนี้เนี่ยพอกลับมาถึงปุ๊บนะคะเราก็เห็นข่าวเลยว่าทางสายการบินซาอุดิอาราเบียสายการบินแห่งชาติเขาประกาศเลยว่าจะบินตรงมายัางประเทศไทยพฤษภาคมนี้อ,อันนี้เป็นผลลัพธ์จากการที่ความสัมพันธ์ยกระดับขึ้นมาสู่ระดับปกติและ พูดเองก็เด๋ยวก็จะหาว่าราัฐบาลโม้นะเ <c oughs> มื่อเช้า,มาเามื่อเช้าอ่านข่าวนะคะจากหอ,อการค้าค่ะท่านประธานสภาหอการค้าคุณสนั่นเนี่ย <c oughs> อบอกว่าผลจากการเยือนในครั้งนี้น่าจะนําไปสู่จํานวนนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนประเทศไทยเฉพาะชาวซาอุดเนี่ย <c oughs> อาจจะมากถึง1นึ0 0 0สคนต่อ <c oughs> ปีก็ได้ <c oughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางซาอุเนี่ยมีการกระซิบบอกว่าเขาเตรียมตัวจะซื้อตัว๋วจองคิวกันแล้วนะคะเพราะว่ากลัวได้คิวชา้า ามาได้เลยนะประเทศไทยรามีเทสเซนโกอยู่แล้วเอลองการคัที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือสื่อใหญ่ของซาอุอะค่ะซึ่งเป็นสื่อชั้นนําของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีสํานักงานอยู่ที่ดูไบอะนะคะเขามีความสนใจการเยือนครั้งนี้มากติดตามแล้วก็ขอสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีแบบเอ็กซ์คลูซีฟซึ่ง ถามว่าระหว่างสัมภาษณ์พี่น้องประชาชนคงเห็นว่าเอาทำไมนายกถอดแมสคือทางสำนักข่าวคุณคาริสเนี่ยเขาก็บอกว่าขออนุญ,ญาตนายกจบไปแล้วนะคะกับประเด็นบางส่วนที่ทีมโฆษกรัฐบาลนำมาถแถลงการท,ที่เรานำมาฝากกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าเราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลอะไรมาฝากขอบคุณค่ะ